บนพื้นที่กว่า 510 ไร่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ คือศูนย์กลางการดำเนินงานแบบบูรณาการเพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของการดำรงชีวิตให้กับราษฎรในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้
โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองไม่ว่าจะเป็นโครงการแกล้งดินนะครับโครงการอื่นๆที่ทำสำเร็จผมก็ได้นำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ออกไปขยายผลแก่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรใน พื้นที่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากแล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าโครงการของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองซึ่งมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระเมตตานะครับมาจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นในจังหวัดนราธิวาส
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ มีภารกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ การรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้อยู่บ่อยครั้ง
มีความรู้สึกว่า บุญหนักหนานะครับชีวิตนี้ที่ได้เกิดมาได้ใกล้ชิด พระองค์ท่านดังนั้นผมถือว่าผม คุ้มแล้วที่เกิดมาใน ชีวิตหนึ่งของการทำงานแล้วก็ได้รับใช้เบื้องยุคลบาทตรงนี้ก็ได้รับโอกาสรับใช้ใกล้ชิดมาโดยตลอดหลังจากที่ได้เข้ามาทำงานในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง